Okay, let's go.
สาวเลยนะ
ลูกสาวตอนนี้ 6 เดือนแล้วค่ะ
กำลังน่ารักเลย
ก็ กำลังเหมือน มีงอแงนิดนึงเพราะว่าเหมือนฟันเขาจะขึ้น
ใช่ ใช่ฟันเขาจะขึ้น
คันเหงือกใช่ไหม
มันเริ่มเขาเริ่มคันเหงือกเริ่มแบบเหมือนแบบหมอบอกว่าถ้าเกิดฟันขึ้นจริงเด็กจะรู้สึกเจ็บใช่ไหมเขาก็จะปวด
ก็เลย
งอแง
แต่ผมถือว่าโชคดีถือว่าลูกผมงอแงน้อยมากแล้วครับ แค่ตอนหิวแล้วก็จะนอนแค่นั้นเองที่เหลือไม่มีเลยยิ้มทั้งวัน ง่ายง่ายมากๆผมว่าเลี้ยงง่ายมากๆง่ายง่ายแบบ แล้วคนในบ้านใครอุ้มก็ได้เขา happy หมดเลย โชคดีมากโชคดีมากที่ได้ครับ
เขาติด คุณแม่
ติดคุณแม่มากครับติดคุณแม่มากติดคุณแม่มาก
คือถ้าจะกินนมอ่ะจะติดแม่จะแบบโผมาหาเลย
แต่ถ้ากินนมอิ่มปุ๊บ
คุณพ่อ
ก็ไม่รู้สินะ
ก็ไม่รู้สินะมาทางนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็
ผมชอบนี้มากเลยขอเล่านิดนึง
อะไรอ่ะ
วิน เธอห้ามเลยนะ ห้ามซื้อของให้ลูกนะหมอบอกว่าต้องให้ลูกทีละชิ้นห้ามซื้อเด็ดขาด โอ้โหพัสดุมากับซันตาคลอสส่งทุกวันเลย อยากว่าทำไมมันเยอะขนาดเนี้ยมีทั้งนิทานเกือบ100 เรื่องมีเต็มโอ้โหของลูกของเล่นตุ๊กตา
ไม่ใช่หมอบอกว่าให้เล่นทีละชิ้น
อ๋อทีละชิ้น
ไม่ได้ให้ซื้อทีละชิ้น
อ๋อแล้วบอกว่า
เราซื้อเยอะๆได้เราให้เล่นทีละชิ้น
อ๋อ
คือวันละชิ้น
ใช
พี่เลี้ยงอ่ยากได้พี่เลี้ยงเขาบอกให้ซื้อโอ้โหตุ๊กตาแบบเป็นกองเลยแบบเต็มที่ค่ะ
แต่เราซื้อสต็อกได้
ผมซื้อมาตัวนึงเข้าบ้าน ซื้อมาทำไม
อ้าว
มีเยอะแล้วไม่เห็นเหรอ ขอซื้อมั้งได้ไหมแล้วดีเป็นตัวโปรดลูกสาวด้วยสปองบ๊อบสปองบ๊อบสปองบ๊อบสีเหลืองลูกชอบรอดไป
รอดไป รอดไป
แล้วก็กลายว่าเป็นคุณแม่ spoil มากกว่า
โอ้โห
แม่ชอบซื้อมันน่าของเด็กมันน่ารัก
แน่นๆ เราชอบลูกแต่งตัวผมชอบให้เขาใส่เครื่องหัว เหมือนตอนแบบวันลอยกระทงเนาะชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยบางวันเป็นกระต่ายบางวันเป็นหมีบางวันเป็นอะไรเงี้ยชอบบางวันเป็นกุ๊กไก่ก็มีอะไรเงี้ย
แสดงว่าทุกเทศกาลจะต้อง F ชุดไว้รอแล้ว
F รอ
F แน่นๆเลย จริงๆผมอยากให้เขาแต่งตัวทุกวันนะครับผมชอบการเป็นลูกสาวรู้สึกว่ามันสนุกกับการแต่งตัวมากๆแล้วก็บอกแม่แต่แม่เขาบอกว่าบางชุดมันใส่ได้ครั้งเดียวแต่ผมก็อยากจะ
อ่า
ไม่ใช่ได้ใส่ได้ครั้งเดียวอย่างเช่นแบบอยากให้แม่สั่งว่าเธอสั่งชุดนี้ถึงชุดนี้น่ารักมากเลยอยากให้ลูกใส่อยากให้ลูกใส่ชุดแมลงสาบ
บอกเขาว่า
แล้ว ทีนี้คริสต์มาสที่เตรียมไว้ยัง
ชุดเป็นแมลงสาบคือ
ก็มันน่ารักมันมีขาด้วยอ่ะ คือชีวิตหนึ่งอ่ะ
แล้วแม่คือกลัวแมลงสาบมาก
น่ารักอ่ะ
มาก
เป็น อาจจะยังนะเป็นช้างอย่างเงี้ยเป็นแบบแต่ละอย่างแบบ
อาจจะยังนะ
เก๋ๆน่ารักไปชอบ
แต่เราก็มีความสุขเนาะเห็นแบบเราได้แต่งตัวลูกอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆ
หลายๆคนถามว่าเหนื่อยไหมด้วยวัยเราก็ยอมรับแหละว่าเหนื่อยแต่มีความสุขมาก
ความสุขมากครับความสุขมาก
มีความสุขมากมากมาก
เพราะฉะนั้นแผนคนที่สองก็อาจจะ
ต้องลูกชายและมีสองคน
เอา โอ้โหลูกชายเลยเหรอ เครียดเลย
จะเข้าทางเราไหมพี่
เข้าทางเราไง
ผมบอกเลยว่า
ไม่เขาบอกว่าเขาวิ่งตามไม่ไหวแล้ว
มีลูกสาวแล้วไง
กลับมาบ้านจากกองตี 2ตี 3 6 โมงเช้ามาพ่อเตะบอลพ่อเตะบอล พ่ออย่าลืมตาไม่ขึ้นเลยลูกไม่ไหวครับไม่ไหวลูกสาวดีกว่า
ขออนุญาตถามเลยนะคะยังเหลือ
เหลือครับเหลือตัวอ่อนเลยดีกว่าตัวอ่อนชายหญิง
อ่าโอ้ โห
พร้อมใส่เลย
ไม่
ไม่ใช่หมายความว่าถ้าอยากมีเราพร้อมใส่ได้เลยแบบนั้นแต่ก็ไปนั่งคิดอยู่ว่า
พี่ตู่
เราจะเลี้ยงไหวไหม
อ่า
คือ เรื่องของการให้เวลาเขามากกว่าที่สำคัญที่อื่นนะเราไม่ติดอยู่แล้วในเรื่องของเวลาในการให้ลูกเนี้ยเพราะว่า
ใช่
ถ้ามีลูกชายหรือลูกสาวความชอบไม่เหมือนกันแล้วผมก็ตู่ติดกันมากถ้าถึงเวลาทำกิจกรรมต้องแยกกันอ่ะพ่อกับแม่ก็อยากไปด้วยกันอ่ะไม่อยากแยกอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าตอนนี้มีคนเดียวมันเติมเต็มแล้วมันอิ่มมันฟูแล้วอะครับ
เรารู้สึกเสียดายไหมอีกสอง
ไม่เสียดายครับไม่เสียดายไม่เสียดายมีคนนี้มา happy มันเติมเต็มแล้วด้วยแบบ หน้าตาที่เราคาดหวังคิ้วแบบนี้ตาสองชั้นมาจากไหนอะไรเงี้ย
เออ
ชอบมากอะไรเงี้ยฝาก
feel หนึ่ง
เนี่ยคนพูดแบบเนี้ย
ใช่
ว่าลูกค่ะ
มันต้องชายหญิงอ่ะ
ตอนนี้
จริง
ตอนนี้ก็ชั่งใจอยู่
พี่วินอาจจะแบบชอบเตะบอลมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะ
ทุกวันนี้ก็แมนยูหมดหัวใจแล้วครับ
มีคน มีคนช่วยเชียร์แมนยูนะ
แต่มีคนช่างใจแล้ว
เออ
เหมียวมีใส่ชุดแมนยูแล้วไง
จะมีคนช่วยเชียร์ไง
ผมปลูกฝังไปเรียบร้อยแล้ว
เอ
ต้องพี่ตู่ไงครับ
อ เอาพี่ตู่ค่ะพี่ตู่อยากมีไหม
คุณยังไง
ตั้งครรภ์
ก็ล่าสุดเพิ่งไปตรวจมวลกระดูกมา
อ๋อ
ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เรารู้สึกว่า ก็คือคิดว่ามีไม่มีก็เลยไปตรวจมวลกระดูกก่อนว่าถ้าเกิดสมมติว่ามวลกระดูกเราแบบน้อยแบบเริ่มกระดูกบางอ่ะก็อาจจะ ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่พอตรวจออกมาคุณหมอว่าโหอยู่ในเกณฑ์เขียวคุณเขียวเข้มดีมาก
อ๋อ
โอ้ยพร้อมเลย
เนี่ย พร้อมอีกแล้วพร้อมอีกแล้ว
ก็ยังทุกอย่างพร้อม
ถูกหมดเลยพร้อม
support แล้วค่ะ
พ่อเหงื่อแตกเลย แต่ด้วยความที่พี่เหมียวหมี่เขาโตเร็วมากครับเขาโตเร็วทุกวันมากเลยดูเขาแล้วแบบ ที่รักยังไม่ได้เสพความสุขตอนเขาตัวเล็กๆเลยอ่ะเขาไปเร็วแล้วอ่ะก็เลยจับมือกันงั้นของเขาเลยอย่าเพิ่งให้ใครแล้วกันเนาะเก็บไว้ก่อนเผื่อ
น่ะเห็นไหม ตอนแรกเริ่ มของ
อุ้ย
ไม่
อะไร
มา
อ๋อคนเขาโยนลงมา
ขนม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 
อ๋อโอเคโอเค
เขาอาจจะพอเขาอาจจะพอ
เออ
ฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ใจคอเลย
โอเคครับต่อครับมา
ถึงไหนแล้วนะ
ถึงอะไร
เออหรือว่ายังไง
เออ
คือตอนที่เหมียวหมี่เขาเล็กๆเราลูกคนแรกเนาะ
อ่าฮะ
ก็แบบเสียสติกันอยู่อ่ะคือเราลืมเสพความจิ๋วของเขาอ่ะแล้วพอแบบตอนนั้นมันไม่มีสติไง
อ่า
แต่ตอนนี้ก็เลยรู้สึกเราอยากเสพความจิ๋วนั้นแล้ววันนั้นมีพอของเหมียวหมี่มันเยอะมากก็เริ่มจะแบบอะไรที่เขาใส่ไม่ได้ก็เริ่มพับเข้าถุงจะเอาไปบริจาคอะไรอย่างเงี้ยก็ถามเขาว่าเราจะคัดแบบไม่มีคนที่สองแล้วเลยหรือจะคัดเผื่ออีกคนนึง
เดี๋ยวคนที่สอง
ทีละเดี๋ยววู่วามเย็นไว้ก่อน เย็นไว้ก่อนนิดแป๊บนึง
เธอคัดเผื่อไว้ก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นไปได้ในอนาคต
ก็ยังไม่ได้สรุปเนาะ
ดู ผมขอดูสักปีแล้วกันครับว่า finally แล้วเรา happy กับแบบกับการมีคนเดียวจริงๆหรือว่าเฮ้ยมันเหงาอยากได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบนั้นเพราะว่าเราสองคนอ่ะ อยู่ด้วยกันคือแยกจากครอบครัวเราออกมาเลยอยู่แค่ครอบครัวเราจริงๆเป็นส่วนตัวของเราเลยอย่างเงี้ยรู้สึกว่ากลัวเขาเหงาไหมเขาจะอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเวลาก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เรากังวล
ใช่ครับเพราะว่าผมออกกองเยอะมากทำงานเยอะแล้วสงสารเขาเวลาเขาเลี้ยงคนเดียวอะไรเงี้ยเรามีพี่เลี้ยงนะแต่เราก็อยากจะเลี้ยงลูกให้ลูกติดเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ เราก็อยากเลี้ยงลูกให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อยากเสพ moment ของวัยของเขาใช่ไหมครับ
ใช
คนรอบ่ข้างว่ายังไงบ้างฮะชงกันเข้มเลยไหมฮะ
คุณปู่คุณย่าคุณยายเชียร์
คนรอบข้างส่วนใหญ่อยากให้มีอีกเนาะ
แม่ผมไม่อยากให้มี แต่ไม่ช่วยเลี้ยงไง
เขาก็เห็นเอ็นความ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้
เอ็นดูของคนแรกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากมีอีกคน
คุยกับหลานห้าทีเสร็จอ่ะแม่จะไปแล้ว อย่างวิดีโอคอลต้องวาง
เอาหลานไปนอนด้วยไหม
งงอะไรเงี้ยฮะ
แต่ไข่สามารถเก็บไว้นานได้แค่ไหน
เป็นตัวอ่อนเป็นตัวอ่อนแล้วคือถ้าเกิดเป็นไข่ที่แบบยังไม่ได้ผสมอ่ะอาจจะเหมือนจะแบบ3
ที่ ค่ะ
ปี 5 ปีแต่ถ้าเป็นตัวอ่อนแล้วก็คือ
forever ครับ
ได้เลย
คือโครโมโซมผ่านทุกอย่างพร้อม
ใช่
ร่างกายมี ranking ออกมาแล้วว่าเกรดเท่าไหร่เท่าไหร่โตมาเป็นคนสมบูรณ์แน่นอนอะไรแบบนี้ ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ก็ดีเลย
ครับ
แฝด
คิดอยู่แล้วล่ะ
โอ้โห
หรือจะว่า หรือว่าจะเป็นแฟนดีไหม
ที่รักค่านี่ถึงค่าเทอมที่พ่อต้องหาด้วยค่ะ โอ้โห
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆ
เดี๋ยวเราก่อนนะ
เสิร์ชก่อนนะครับ
คือแบบกินแล้วแบบร่วงอย่างนี้หรือเปล่า คงไม่ใช่การปลาแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
เด็กเด็ก
เด็กน้อยเด็กน้อย
เด็ก นะคะ 1 2 3 อีกหนึ่งรูปค่ะ เดี๋ยวตัวเลขต้องนี้นะครับ
โอเคฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ